สวัสดีค่ะ ติ๊กพีชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสวงการฟุตบอลค่ะข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยผลการแข่งขันค่ะ ขอสรุปผลการแข่งขัน 2 ทีมใหญ่นะคะ นั่นก็คือหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วก็ทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะคะเมื่อคืนนะคะมีคิวออกไปเยือนเอเวอร์ตันซึ่งเป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะคะคู่นี้ค่ะภาพผลโดยรวมนะคะหงส์แดงลิเวอร์พูลทำได้เพียงแค่เสมอเอเวอร์ตัน0-0ค่ะ เรียกได้ว่าเกมนี้นะคะเป็นเกมที่แม่นเสาแล้วก็แม่นคานสำหรับทั้ง 2 ทีมนะคะทั้งทางเอเวอร์ตันเองแล้วก็ทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลเอง ทั้งคู่มีโอกาสพอๆกันนะคะ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดนะคะ ไม่ติดเซฟก็ไปชนคานค่ะ เรียกได้ว่าผู้รักษาประตูของทั้ง 2 ทีมนะคะทั้งพิกฟอร์ดแล้วก็อาริซอนค่ะ เป็น Man of the Match ของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีจังหวะโชว์เซฟสวยๆ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เหนียวหนึบสำหรับทั้งคู่เลยค่ะ มาที่ฝั่งของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างค่ะ เมื่อคืนค่ะเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้มีคิวออกไปเยือนสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะคะ เกมนี้ค่ะเจ้าบ้านนะคะ โดนประตูขึ้นนำก่อนค่ะ เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะบุกมาได้ประตูขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 55 จากเออร์ลิงฮาลันด์เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ เกมนี้ทำท่าจะจบด้วยการที่เรือใบนะคะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้ในบ้านของแอสตันวิลล่าแต่ท้ายที่สุดค่ะ ทางด้านของแอสตันวิลล่านะคะมาได้ประตูตีเสมอในนาทีที่ 74 จากเบอรี่นะคะที่ยิงประตูตีเสมอให้กับทีมได้ค่ะ ท้ายที่สุดนะคะทั้งคู่ทำอะไรกันไม่ได้ค่ะ แบ่งแต้มกันไปคนละ 1 แต้มนะคะ เรือใบทำได้แค่เสมอแอสตันวิลล่า1-1ค่ะ หลังเกมเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ โดยเขายอมรับค่ะว่าเกมนี้นะคะมันเป็นเกมที่ผิดหวังสำหรับเขามากๆเลยค่ะ แล้วก็เขายังยอมรับนะคะว่าการที่ลูกทีมค่ะ เปิดโอกาสให้แอสตันวิลล่ามีโอกาสลองยิงเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะ มันทำให้พวกเขาเสีย 2 คะแนนไปค่ะ นอกจากนี้นะคะเป๊ป กวาร์ดิโอลายังได้บอกอีกด้วยนะคะว่าเกมนี้ค่ะลูกทีมของเขานะคะเล่นได้ไม่ละเอียดมากพอนะคะทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยพวกเขาไม่สามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านของแอสตันวิลล่าได้ค่ะ เดแคนไรส์และเดวิดมอยนะคะได้ออกมาตำหนิการทำงานของ VAR ค่ะ เกมนี้นะคะทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะ พบกับสิงห์บลูเชลซีและแน่นอนนะคะว่าเกมนี้พวกเขาเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไป แต่เกมนี้ค่ะพวกเขามีโอกาสที่จะตีเสมอสิงห์บลูเชลซีได้ในประตู 2-2 นะคะ แต่ท้ายที่สุดค่ะ VAR ปฏิเสธประตูนี้ไปนะคะทำให้พวกเขาพ่ายแพ้ต่อสิงห์บลูเชลซีไปค่ะเดแคนไรส์และเดวิดมอยนะคะได้ตำหนิเกี่ยวกับการทำงานของ VAR ค่ะ โดยบอกว่าการทำงานของ VAR นะคะเป็นการตัดสินที่น่าเสื่อมเสียเอามากๆเลยค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ที่ขอปิดท้ายด้วยข่าวจากทางลาลิก้าค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะบาร์เซโลนามีคิวออกไปเยือนเซบีย่าค่ะ เกมนี้นะคะแน่นอนว่าทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาค่ะบุกไปถล่มเจ้าบ้านอย่างเซบีย่าไปถึง0-3นะคะ เกมนี้ทางด้านของบาร์เซโลนาได้ประตูจากทางด้านของราฟินยานะคะเป็นประตูแรกตั้งแต่นาทีที่ 21 เลยนะคะ ก่อนที่ทางด้านของเลวานดอฟสกี้ค่ะจะมาโชว์คลาสนะคะยิงประตูให้กับบาร์เซโลนาขึ้นนำเป็น2-0นะคะ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยประตูสุดท้ายค่ะจากกาเซียนะคะ ที่ยิงประตูให้กับทีมในนาทีที่ 50 ค่ะ จบเกมค่ะบาร์เซโลนานะคะบุกมาเก็บ 3 แต้มที่บ้านของเซบีย่าได้สำเร็จค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย